วันนี้มาอัปเดตว่าทานอะไรกันดี <coughs> วันนี้ก็ มีปลานะคะ แบบมันใหญ่มาก ก็อาหารอร่อย โหเป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะ นี่ฮะ กุ้งค่ะ กุ้งอบซอส วันนี้บรรยากาศดีมาก แม่ก็อยู่ติดท้องไร่ท้องนานะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำที่ชอบทานมาก กุ้งอบซอส โอ้โห แล้วมันตัวแบบ มีไข่เน้นๆนะคะลูก แล้วปลา ยักษ์อะค่ะ โอ้โห ดูปลาสิคะ ปลายักษ์เน้นๆค่ะ ปลานี่ตัวหนึ่ง ก็ โอ้โห ใหญ่ค่ะ ใหญ่ค่ะ กินแบบว่าแบบอร่อยมากปลาแรดค่ะ ดูสิ ใหญ่เท่ากับตัว เยแม่นีน่าแล้วนะคะ กินข้าวกับแม่ดีกว่าค่ะ ลูกๆนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศแบบ exclusive เนาะ บรรยากาศดีมาก ไปท้องไร่ท้องนา ที่มาทานอาหารร้านเนี้ยอาจจะเป็นร้านที่แม่แบบว่า มาบ่อยมากนะคะ เป็นกังหันลม นะคะ คือแบบว่าบรรยากาศมัน ชิลมากค่ะ มีบ่อน้ำ ชีวิต บ้านนอกบ้านนาค่ะ ที่มีความสุขแล้วก็พอเพียงมากนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของคุณแม่นีน่าด้วยนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ พักเบรกการดูดวงนะคะ เพราะว่าแม่ลุย ธุรกิจตอนนี้กำลังยุ่งค่ะไม่ว่าง เพราะว่ากำลังปรับที่ดิน3ไร่ค่ะ แล้วก็กำลัง ดำเนินการ สร้างคอนโดมิเนียม20ห้องอะค่ะ ก็ยังไม่ว่างนะคะ แม่ขอพักเบรกดูดวงก่อน เพราะว่า คือขอลุยธุรกิจตัวเอง เพราะว่าต้องการความมั่นคงนะคะ ในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ นะคะ คือไม่อยากยุ่งกับใครแล้วนะคะ ตอนนี้จริงค่ะจริงค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวยังไงวันที่สร้าง นะคะ ก็จะอัดวิวลง YouTube นะคะ ตั้งแต่การตอกเสาเข็มค่ะ ตั้งแต่แบบแผนวิศวกร แล้วก็จะให้ดูนะคะ เพราะว่ามีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ พ่อแม่บริการลูกค้าภายนอกด้วยนะคะ ให้มา ว่ายน้ำที่คอนโดแม่นะคะ ก็คิดตังค์อะค่ะ เพราะเล่นได้ทั้งวันเลยค่ะ 60 บาท จะเป็นฟอนต์สระว่ายน้ำแบบรับลูกค้าภายนอกด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการเป็น coffee shop ที่สระว่ายน้ำกาแฟเครื่องดื่ม ออเดิร์ฟอะไรให้ลูกค้าด้วยนะคะ เราทำธุรกิจเราแบบครอบคลุมอะค่ะ ครอบคลุมอะค่ะ นะคะ จุดเด่นคอนโดของแม่ก็คือ มีสระว่ายน้ำที่โดดเด่นกว่าคนอื่นไม่มีนะคะ แล้วก็มีบริการอะไรที่ครบวงจร ด้วยมีถึงศูนย์อาหารด้วยนะคะ โอเค สวยนะคะ ก็ต้องขอบคุณในแม่ต้องขอขอบคุณนะคะในความสำเร็จครั้งนี้ ถ้าเป็นไปไม่เป็นไปได้เลย ความสำเร็จในครั้งนี้ก็ขาดไม่ได้เลยคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเป็นคนสนับสนุนในความสำเร็จในการสร้างคอนโด แล้ววันที่แม่ทุกข์วันที่แม่ลำบาก โอ้โห ไม่เจอใครสักคนค่ะ ทั้งงานเงินในประเทศไทยจะบอกว่าสังคมนี้ แบบเห็นแก่ตัวสุดๆสำหรับแม่นะคะ แม่ไม่เอากับใครละคะพอค่ะจบ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสร้างขึ้นมาแล้ว ก็ลองเขียนเล่นๆนะคะ ในการขายคอนโดนะคะทรัพย์สินทั้งหมด50ล้านค่ะ3ไร่ค่ะ50ล้าน นะคะ ที่ดิน3ไร่ ก็มีคอนโดอีกก็ตีไปเลย ถ้าใครจะซื้อกิจการ50ล้านก็เขียนเล่นๆไปงั้นนะคะ ถ้าคุณกล้าซื้อก็กล้าขาย นะคะ แต่คงไม่ขายค่ะ เพราะว่าเราเอาไว้ ทำธุรกิจของเราตลอดชีพนะคะว่าเราไม่ง้อใคร เราไม่เป็นลูกจ้างใครอีกต่อไปนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ฝากกดติดตามสมัครสมาชิกช่องของแม่ด้วยนะคะ ชีวิตไม่ได้สวยค่ะ เพราะเกิดมายากจนแล้วก็เป็นเด็กเก็บขยะนะคะ คือตอนนี้สู้อย่างเดียวไม่พอค่ะ จริงๆค่ะ นะคะ สังคมนี่แบบว่าสังคมวิปริตอะค่ะ <laughs> สวยนะคะ ทั้งไร่ทั้งนาร้านอาหาร รีวิวร้านอาหารกันเลย สังคมวิปริตอาเพศอะค่ะ หนึ่งชอบสนับสนุนคนชั่วค่ะ นะคะ ชอบสนับสนุนคนชั่ว ชอบสนับสนุนโจรไอ้ลุงพลค่ะ เล่นี่ไง ไอ้ลุงพลค่ะ โจรค่ะ แล้วผู้ต้องหาที่ฆ่าเด็กชมพู่ตายค่ะ ไอ้ลุงพลแม่นๆค่ะ คนไทยสังคมวิปริตนะคะ ชอบสนับสนุนช่วยเหลือโจรค่ะ ชอบสนับสนุนบริจาคเงินให้โจร แล้วก็นักโทษค่ะ แต่คนดีๆอย่างแม่ไม่เคยได้รับการโปรโมทสนับสนุนค่ะ ก็จบค่ะ แม่ไม่ง้อ แม่ไม่แคร์ โอเคค่ะ จบ นะคะ ขอขอบคุณขอฝากไว้ด้วยว่าสังคมไทยตอนนี้วิปริตมากนะคะ ทั้งจิตใจคนแล้วก็กระแสนิยมผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนบ้าๆบอๆนะคะ คนดีก็ไม่ได้รับการเชิดชู คนที่ทำดีเหมือนแม่ไม่เคยได้รับการสนับสนุนเชิดชู จนทุกวันนี้ลาแล้วค่ะ แม่ขอกลับลา นะคะ กลับลากับการทำดีของแม่ครั้งนี้แม่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครแล้วนะคะ ตอนนี้เรื่องดูดวงก็ขอพักค่ะ นะคะ ตอนนี้ไม่มีเวลาจริงๆขอพักค่ะ เพราะว่ากำลังให้ ช่างเขาถมที่ รถแมคโครค่ะ ปรับที่ดินจะสร้างคอนโดแล้วค่ะ ก็ขอบพระคุณค่ะ รายงานด่วนจากตะวันนาหมอนีน่าแม่นๆ <laughs> บาย